พนักงานกี่คนคะที่เรา
ปกติที่ผ่านมามีอยู่ 40 คนค่ะ แต่พอเกิดวิกฤตเหลืออยู่แค่ประมาณ 3 คนค่ะ แล้วพอหนูเข้ามาบริหารเองก็ค่อยๆเรียกพนักงานกลับเข้ามาตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ 10 คนค่ะ
มีอะไรเป็นทรัพย์สินบ้างครับ
ที่ดินเป็นทรัพย์สินค่ะ asset ใช่
ที่ดิน มีเท่าไหร่ครับ
44 ไร่ค่ะ
44 ไร่เป็นของเราเองเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเอามารวมอยู่ในบริษัทนี้ไหมครับ
รวมค่ะ
รวมด้วยเหรออยู่ที่ไหนครับที่ดิน
ใช่ค่ะ อยู่ที่พิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลก 44 ไร่มีเครื่องจักร
ใช่ค่ะ มีเครื่องจักรค่ะ asset อยู่ที่ 80 ล้านบาท
ก่อนคุณพ่อเสียนะลูกหนูยอดขายเท่าไหร่ครับ
คุณพ่อทำได้สูงสุดอยู่ที่ 80 ล้านบาทต่อปีค่ะ
ปีที่แล้วถูกไหม
2 ปีที่แล้วค่ะ
ปี 65ครับ
กำไรครับกำไรอยู่ประมาณเท่าไหร่จำได้ไหมครับ
รู้ไหม
กำไร
กำไรไม่ทราบเลย
ไม่ทราบด้วย <laughs> โอเค
แต่ที่จากที่หนูคำนวณมาที่หนูมานั่งบริหารนะคะกำไรอยู่ที่ประมาณ
งั้น อ่าฮะ อ่าฮะ
50% ค่ะ
หักค่าใช้จ่ายยังครับ
50%นี่คือ net profit เหรอไม่ใช่มั้ง
ใช่ค่ะ รวมทุกอย่างรวมต้นทุนแฝงรวมต้นทุนทุกอย่างอยู่ที่ 50%
15 ล้านนี่เอาไปทำอะไรครับ
เพิ่มกำลังการผลิตครับ
ตอนนี้ไม่พอเหรอครับ
ไม่พอค่ะ
เครื่องจักรไม่พอหรือวัตถุดิบที่เราเอาไปจ่ายตังค์ที่จะทำไม่พอหรือยังไง
คือ ถ้าเปิดเครื่องจักรคือมันจะกินไฟเยอะมากๆค่ะหนูเลยปิดเครื่องจักรเพื่อลดค่าไฟแล้วให้คนงานใส่มือก็คืออย่างเช่นเข้าเครื่อง retort ใช่ไหมคะเขาจะเข้าเครื่อง retort ที่ 90 องศา 20 นาทีหนูก็จะมาเปลี่ยนเป็นเอาไปใส่ซองสุญญากาศแล้วก็เอาไปต้มค่ะ
ถ้าวันนี้เราไม่มีหนี้แล้วโรงงานเดินได้ปกติเลยเนี่ยกลับไปยุคเดิมเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นลองอธิบายสิ
หนูจะไม่ค่ะหนูจะไม่ใช่หนูวันนี้หนูจะไม่เข้มแข็งแบบนี้เลย
ตัวโรงงานเนี่ยถ้าเรากลับมาแล้วเรากลับไป restructure ใหม่ให้ดีๆอ่ะมันก็จะไปได้ เมื่อกี้ผมพยายามคำนวณเหมือนกันว่ามูลค่าบริษัทจะทำยังไงใช่ป่ะเพราะอย่างน้อยน้องสองคนต้องยังเป็นหุ้นใหญ่อยู่เพราะนี่คือบริษัทของคุณพ่อ ต้องทำต่อให้ได้เนาะ ผมคิดว่าวันนี้จะขอเสนอ15 ล้านเป็นหุ้น 40% ครับ
ผมว่ายังไงคุณมีทรัพย์สินนะทรัพย์สินบางส่วนอาจจะต้องขายด้วยซ้ำหรือหาวิธีการที่จะเคลียร์หนี้สินแต่ว่าธุรกิจเนี่ยต้องเดินต่อ ก็จะเสนอครับ15 ล้านบาทที่ 35% นะครับ
คือใน financial เนี่ยคือ มันยากมากเพราะว่าหนี้ที่มีอยู่กับแบงก์โรงงานจะต้องทำยังไงใช่ไหมคะมันดูแยกบริษัทออกมาก็จริงอะแต่หนูเป็นโรงงานผลิตเพราะนั้นเนี่ย มันต้องมีอะไรที่มันติดพันกันอยู่อีกนะ แต่ว่า แบบมีลูกชายหญิงเหมือนกันเนาะ เพิ่งคุยกับเขาเองว่าแบบให้เขา ขยันตั้งใจทำงานเนาะให้เหมือนว่า วันรุ่งขึ้นแบบคุณแม่ไม่มีแล้ว ก็จะเสนอ 40% ใน 15 ล้านค่ะ